ให้เอ่ยถึงแต่อย่าไปตอกย้ำครับ ท่านอภิปรายต่อเลยครับ อย่าไปตอกย้ำเลยครับจะเรียกว่านักโทษชายก็เรียกเถอะครับนะครับแต่อย่าตอกย้ำอย่าไปตอกย้ำครับ นะครับเอาพูดต่อของท่านนะครับ เชิญนะ
ท่านประธานคะ ด้วยคำวินิจฉัยของท่านท่านคิดว่าคำว่านักโทษชายดิฉันใช้ได้ใช่ไหมคะ
ท่านประสิทธิ์ครับผมว่าสมควรพอแล้วครับ
ผมต้องประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่8ท่านประธานไปวินิจฉัยให้เขาพูดคำว่านักโทษชายได้ยังไงใช้คำว่าผู้ต้องคำพิพากษาก็ได้ ในเมื่อปัญหาที่มันเกิดอยู่ก็ไอ้คำว่านักโทษชายนี่แหละมันถึงไม่จบ ท่านประธานไม่ต้องทำตัวเป็นพระเอกมากหรอกครับ
เพื่อให้ จบท่านรัชดาครับก็ใช้คำว่าผู้ต้องคำพิพากษาอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ ครับ ก็เป็นอันเข้าใจเหมือนกันนะท่านครับ เชิญต่อเลยครับ
ท่านประธานคะดิฉันก็ไม่ทราบว่าด้วยข้อบังคับข้อไหนที่ดิฉันจะต้องเชื่อฟังคำพูดของจ่าประสิทธิ์ด้วย
เป็นคำวินิจฉัยของผมที่ขอความกรุณาจากท่าน
ท่านได้วินิจฉัยแล้วว่าดิฉันใช้คำว่านักโทษชายได้ และคนที่ศาล
ท่านครับ ที่จริงเนี่ยคำวินิจฉัยก็เราก็ สามารถกลับคำวินิจฉัยได้ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมว่าต่อดีกว่ามั้งครับ
เชื่อฟังใน คำวินิจฉัยของท่านแต่ขอให้การวินิจฉัยที่กลับไปกลับมาของท่านใช้กับดิฉันเป็นกรณีสุดท้ายนะคะ ท่านประธานคะในเรื่องการออกพาสปอร์ตดิฉันได้กราบเรียนท่านประธานไปแล้วว่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกค่ะมันไม่สมควรที่จะเป็นประเด็นในการที่จะใช้อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี แต่ที่ดิฉันต้องยกมาเป็นสาระสำคัญเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่สามารถไว้วางใจท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้
ครับ มีผู้ประท้วงฮะ
ในเมื่อท่านมีเจตจำนงอยู่แล้ว ว่าท่านอยากจะอภิปรายถึงท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรท่านก็เอ่ยชื่อให้ตรงๆไปเลยค่ะ นะคะไม่ต้องเสียสีตามมาตราข้อ61
ครับสรุปอย่างนี้นะครับ เอาว่าจะระบุชื่อก็ระบุแต่อย่าไปตอกย้ำนะครับแล้วก็อย่าไปพูดกระแดะกระแหนในลักษณะ ที่ ทำให้เกิดการประท้วง นะครับเอางั้นครับขอ
ท่านประธานคะดิฉันต้องขออนุญาต
อภิปรายต่อสิครับ
อธิบายให้ท่านประธานเข้าใจนิดนึงว่า การที่ดิฉันไม่ได้เอ่ยนามท่านอดีตนายกทักษิณเพราะดิฉันเคารพและให้เกียรติท่านดิฉันไม่ได้ติดใจในชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแต่ที่มันเป็นประเด็นเพราะท่านทักษิณนะ
ท่านอภิปรายของท่าน ต่ออย่ามาเน้นตรงนี้ อย่ามาเน้นเลยครับทำไมต้องเน้นวนอยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง
ต้องเน้นสิคะท่านประธานเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยดำเนินการออกวีซ่าให้กับนักโทษจำคุกที่หนีคดี ผิดกฎหมาย
สรุปแล้วก็วนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนใช่ไหม ไม่งั้นก็มีผู้ประท้วงอยู่อย่างเงี้ยไม่จบครับผมว่าท่านเดินหน้าต่อดีกว่าอย่าวนอยู่ตรงนี้เลยครับ นะครับย้ำแล้วย้ำอีกขอความกรุณาเถอะครับนะครับ
ท่านประธานคะ เพื่อเป็นการให้เวลากับเพื่อนสมาชิกที่จะอภิปรายต่อดิฉันจะใช้คำว่าคนคนหนึ่งที่ไม่สมควรได้รับ การอนุญาตออกหนังสือเดินทาง
อย่างเงี้ยดีครับ เนี่ย เชิญต่อเลยฮะต่อของท่านนะครับ